สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นรัสาค่ะ โดยหุ้นตัวนี้นะคะ เคยแนะนำเอาไว้ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีก่อนนะคะ ถึงวันนี้วกกลับมาเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประกาศผลประกอบการออกมาเติบโตอย่างที่เคยคาดการเอาไว้นะคะ แต่ล่าสุดค่ะหลังจากที่เข้าไปพบกับผู้บริหารนะคะ เด็กแนวก็มีข้อสรุปได้ว่ากำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ คิดเป็น อี พี เอส นะคะ ที่ระดับ สี่สิบเจ็ด บาท ถ้าให้ พี อี ต่ำๆที่ หก เท่านะคะ จะได้มูลค่าเหมาะสมในงบการเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ระดับ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ซึ่งสูงกว่าราคากระดานอยู่ดีนะคะ ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น บริษัทเนี่ยจะมียอดขายที่สูงขึ้น และก็ได้ประโยชน์ทางภาษีที่ลดลงค่ะ ดอกเบี้ยจ่ายน้อย กำไรจึงพุ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนั้นเด็กแนวว่าประเมินว่าบริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายเป็นหุ้นเพื่อให้อัตราหนี้สินต่อทุนลดลงในระดับที่สวยค่ะ แต่เคยประเมินไว้ที่ สี่ หุ้นเดิมได้ สอง หุ้นปันผลนะคะ หรืออาจจะให้เป็น สี่ หุ้นเดิมได้ หนึ่ง หุ้นปันผลก็สุดแล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะออกมาด้วยวิธีใดนะคะ อัตราการจ่ายเงินปันผลก็สูงเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใครที่ซื้อตอนนี้นะคะ ก็รับปัจจัยบวกนี้เข้าไปเต็มๆเลยค่ะ และถ้าประเมินราคาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าใช้ค่า พี อี ต่ำๆเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ก็จะมีราคาเหมาะสมที่ระดับ สาม บาท ซึ่งสูงกว่าราคากระดานนั่นเองค่ะ เด็กแนวนะคะ ก็ได้นำเปรียบเทียบหุ้นที่จะจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีหลังของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่สูงที่สุด ห้า บริษัท ได้แก่ พี เอฟ Siri เอ พี เอส ซี แล้วก็รัสาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ารัสาสูงกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น เจ ที เอส ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ คือเล่นเก็งกำไรเรื่องคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ คาดว่าน่าจะพลิกกลับมาเป็นกำไรค่ะ เพราะว่าไม่ต้องมีการตั้งสำรองด้อยค่าของ ที ที เอ็น ที แล้ว แล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะมีการตีกลับรายการมาทำกำไรอีกเพียบเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราดูด้านผลการดำเนินงานล้วนๆเนี่ยเริ่มมีกำไรเป็นน้ำเป็นเนื้อเหมือนยืนยันได้ว่าบริษัทนั้นมีศักยภาพ แล้วก็ยิ่งมีโอกาสได้รับงานวางระบบ สามจี ด้วยแล้วเนี่ยทำให้รายได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถือเป็น เทิร์นอราวด์ ตัวเก่งในปีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และที่แนะนำหุ้นตัวนี้อีกครั้งนะคะ ก็เนื่องจากเอามาเปรียบเทียบกับหุ้น M-Link ที่เด็กแนวเคยจับคู่ไว้ว่า สอง คู่นี้นะคะ อาจจะมีโอกาสทำธุรกิจร่วมกันในอนาคต ซึ่งมีราคาร้อนแรงน่าจะเข้าข่าย Cash Balance ได้ ดังนั้นในแง่ของการ trading เนี่ยก็เป็นจังหวะในการย้ายตัวเล่นเข้ามาเก็งกำไรตัวที่กำลังเป็นประเด็นใหม่แล้วก็ราคายังต่ำอยู่อย่างตัวนี้นั่นเองค่ะ โดยหุ้น JTS Week นี้นะคะ รอดพ้นจากการต้องติด Cash Balance ดังนั้นมีเวลาในการเล่นเนี่ยต่อไปจนถึงวันพุธหน้าค่ะ และถ้าดูจากกราฟตอนนี้นะคะ pattern ของ W shape เล็กมีแนวต้านที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็อาจจะสร้าง W shape ใหญ่วิ่งไปถึงแนวต้านได้ถึงระดับ สาม บาทได้เลยค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น Makro นะคะ โดยให้ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สองร้อยหกสิบ บาท ถึง สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น PTTEP ค่ะ ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น MCS ค่ะ ซื้อเล่นสั้น มองกรอบราคาไว้ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถึง เก้าบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น BEC โดยให้หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ ถึง สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น CPN ค่ะ หาจังหวะขายเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถึง สี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น PYLON ค่ะ เข้าเขตซื้อมากเกินไป มองกรอบราคาไว้ที่ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ ถึง สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้อีกครั้งสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ